ครับคลิปนี้นะผมจะพามาดูพันเอกครับพันเอกกับพันโทนะครับ คนไหนพันเอกไหนพันเอกอ่ะไหนไหนพันเอกอ่าพันเอกนะครับ พันโทนะครับ อ่าหาดีๆโอ้ยอย่าหนีอย่าหนียืนใกล้ๆเลย อ่า ใส่ไปเลยใส่ไปเลยเออใส่ไปเลยปักดิปักดิเออใส่ไปเลยใส่ไปเลยใส่ไปเลยเออใส่ไปเลยเออใส่ไปเลยแปดสิบเลย ใส่เออใส่ไปใส่ไปนั่นแหละใส่ไป เอาดิ กางเกงสีแดงนี่เป็นพันเอกนะครับ กางเกงสีเทาๆสีบอลนี่เป็นพันโทโอ้ยดึงลงไปเอาลุกเร็วๆอ่าเร็วๆ ใส่ไปเลย ออกอย่าหยุดนะครับอย่าหยุดนะครับนี่เป็น รายการวันลุมพินีนะครับ เน้นออกอาวุธนะครับเน้นออกอาวุธนะครับ ไม่เน้นเต้นนะครับเน้นออกอาวุธนะครับห้ามหยุดนะครับ ครับเน้นออกอาวุธนะครับเอาชก โอ้ยเน้นออกอาวุธยาวๆนะครับวงในไม่เน้นนะครับ เน้นออกยาวๆนะครับ เน้นแข้งเน้นหมัดนะครับ การวันนี่แยกอย่างเดียวนะครับอ่า โอ้ยเข่าแทงได้แต่ใช้เป็นเข่าเข่าค้ำแทงเข่าดันแทงนะครับ ล็อกแทงล็อกตีนี่ไม่เอานะโอ้ย โอ้ยโอ้ยหลุดต้องลงโทษดิหลุดต้องลงเอ้ยหลุดต้องลงโทษดิเอาดิ เอาดิ หลุดแล้วต้องทำโทษนะหลุดแล้วต้องทำโทษนะไม่เต้นนะไม่เน้นเต้นนะเน้นออกอาวุธเลยนะ เออเน้นออกอาวุธเลยไม่เน้นเต้นนะไม่เน้นเต้นนะ ไม่เน้นเต้นนะสายพันโทโอ้ย คนเตี้ยครับสายย่อนะสายพันโทขวาพันเอกครับปักเข้าไปอุ้ย อุ้ย อุ้ยอ้าว โอ้ยกากแท้วะ กากแท้วะ ห้ามถอย เออห้ามถอย เร็ว วันลุมพินีเน้นออกอาวุธอ่าไม่เน้นถอยไม่เน้นเต้นนะโอ้ยออกไปเร็วไปยกโอ้ยโอ้ยโดนจิ้มซ้ายนะดอกนี้กระเด็นไปอ่าเร็ว โอ้ยซ้ายไปอีกที เอาดิ ขวาคืนเน้นๆหน่อยดิ เอาดิให้ถึงออกใกล้ๆเลยยืนใกล้ๆเลย อย่าเน้นเต้นเน้นออกอาวุธเอาเร็ว ชกให้สนุกนะ โบนัสมีทั้งคู่นะ ผลชนะไม่เกี่ยวนะ ผลชนะไม่เกี่ยวโอ้ยเฉียวหน้าครับเฉียวหน้าเข้าไปเฉียวปากเข้าไป ตั้งดิบิดดิปึ๊บไม่ลงออกไปดิเอามาปอเร็ว เอา เร็ว ออกดิเร็วอุ๊บอุ้ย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 อย่ายอมอุ้ยอุ้ยอย่ายอมเร็วอุ้ยอย่ายอมเร็ว ออกเร็ว เร็ว เร็ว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 ออกดิคืนดิ คืนดิคืนดิโอ้ ล่วงเอาเร็วเอาทำไม ต่อ เร็ว ออกเยอะใกล้อย่าถอยเข่าเชือกคืนนี่ คืนนี่คืนนี่เร็ว โอ้ยซ้ายเข้าไปอีกแล้วเอาดิ โอ้ยเข่าลอยโอ้ยซ้ายแน่นๆขวารับเยอะเกินไปหรือเปล่า เอา รับเยอะเกินไปเปล่าเร็วอีกชุดหนึ่งอีกชุดหนึ่งเร็ว ชุดหนึ่งเร็วชุดหนึ่งเร็ว เร็ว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  ชุดหนึ่งเร็วปอเร็ว ไม่จับไม่ปั้มล็อกไม่ดึงโอ้ย